ทางไปสถานีบ้านคูบัวนะครับ เริ่มต้นจากวัดคูบัวนะครับ หลายๆคน อาจจะยังไม่ เคยรู้นะครับ ว่าเข้าทางไหนนะครับ นะครับ แล้วก็วิ่งตามทางมานะครับ ผ่านหลังวัดคูบัวมานะครับ พอมาถึงตรงสามแยกนี้นะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับ โอเคครับ มาถึงแล้วนะครับ ในอดีตนะครับ สถานีบ้านคูบัวนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ น่าจะอยู่ประมาณช่วง ตรงนี้นะครับ แนวแนวนี้นะครับ ส่วนตรงนู้นก็เป็น ตัวอาคารสถานีหลังใหม่นะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ใช้งานนะครับ ตอนนี้ก็ใช้อาคารชั่วคราวตรงนี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวสักครู่ก็จะมีขบวนรถ วิ่งผ่านมานะครับ เดี๋ยวเรามารอชมไปพร้อมกันนะครับ ตอนนี้ก็แปดนาฬิกาสามนาทีนะครับ เจ้าหน้าที่ก็เริ่ม กั้นตรงจุดตัดนะครับ เดี๋ยวจะเป็นขบวนด่วนพิเศษที่สามสองครับ ชุมทางหาดใหญ่ กรุงเทพนะครับ เดี๋ยวจะวิ่งผ่านนะครับ วันนี้ก็ทำเวลาดีเลยครับ ตรงเวลาเป๊ะนะครับ ขบวนรถก็มาแล้วนะครับ นานๆทีนะครับที่รถไฟสายใต้จะมี ขบวนนะครับที่วิ่งตรงเวลานะครับ ยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงของ การก่อสร้าง โครงการรถไฟทางคู่ด้วยนะครับ ส่วนใหญ่ขบวนรถก็จะเสียเวลา แทบทุกขบวนนะครับ
เข้าโรงพยาบาลมาแล้ว เหล้าเนี่ย
Hitachi สี่ห้าศูนย์หนึ่งนะครับ เรียบร้อยครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ